ช่วงเช็คดวงรายสัปดาห์ ก่อนอื่นนะครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวราศีเมษทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมช่องของเรา วันนี้นะครับผมก็จะมาผ่าดวงของชาวราศีเมษรายสัปดาห์กันนะครับ ราศีของท่านในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ปกติชาวราศีเมษนะครับคือราศีแห่งนักรบผู้กล้า ที่รู้ว่าเมื่อเข้าสู่สนามรบแล้วจะต้องบาดเจ็บ สูญเสีย แต่ด้วยความเชื่อมั่น มีความศรัทธาต่อตนเองถึงจะรู้ว่าบาดเจ็บแค่ไหนจะหายนะอย่างไรแต่ก็พร้อมจะสู้ เพราะแน่ใจอยู่แล้วว่าผลสุดท้ายที่ได้รับคือชัยชนะนั่นเอง เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงการเงินกันก่อนเลยนะครับ ดวงการเงินในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากวันที่ยี่สิบแปดไปแล้ว ก็อยู่ในระยะปลอดโปร่งมากขึ้นที่จะหารายได้เพิ่มเติม แต่ในวันที่หนึ่งถึงสองอย่าประมาทนะครับ เงินทองของมีค่าอาจสูญหายได้ หรือพลาดโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาอย่างน่าเสียดาย และควรระวังชาวต่างชาติหรือพวกอลัชชีนะครับ หรือพวกมารศาสนาให้มากๆด้วยนะครับจะทำให้ชีวิตวุ่นวาย ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องการงานกันบ้างครับ ดวงการงานในสัปดาห์นี้นะครับ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ที่จำเป็นต้องใช้ในสัปดาห์นี้นะครับ ที่ควรหลีกเลี่ยงที่จะขัดแย้งนะครับจนถึงการโต้เถียงกับผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า เพราะอาจทำให้ถูกคอมเมนต์ไปอีกนานเลยนะครับ สำหรับคนที่ยังว่างงานก็ควรหาเวลาพูดคุยกับมิตรสหายในวงการเดียวกันให้มากขึ้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ก็อาจจะได้งานอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะครับ ดวงของความรักในสัปดาห์นี้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันที่จะดูแลบ้านให้สวยงามสะอาดตา ดูแลคนในครอบครัวให้อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข หากมีผู้หนึ่งผู้ใดนะครับมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงที่จะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เพราะอาจจะทำให้บรรยากาศแย่ลงไปกว่าเดิม สำหรับคนโสดนะครับก็จะมีโอกาสดีๆที่จะได้พบรักเจอเนื้อคู่ที่อาจจะเป็นคนบ้านเดียวกันหรือคนใกล้ใกล้บ้านนะครับแต่ก็ควรจะอดทนนะครับ อดกลั้นที่จะแสดงความหลงไหลคลั่งไคล้นะครับเพราะมีเกณฑ์สูงว่าผู้ใหญ่ฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับ หัวข้อต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของครอบครัวกันบ้างนะครับ วันที่หนึ่งถึงสองนะครับควรหลีกเลี่ยงที่จะพาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านพักหรือที่อยู่อาศัยนะครับเพราะอาจจะก่อเรื่องทำให้เดือดร้อนหรือเสียหายได้ ช่วงสุดท้ายนะครับ ผมมีคำแนะนำมาฝากครับ จากวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวอังคาร ดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะครับ ได้โคจรมาสถิตณเขตราศีกรกฎ โดยทำมุมอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ กับดาวเสาร์ในเขตราศีมังกร ซึ่งนั่นคือสัญญาณเตือนว่า ถ้าแข็งเกินไปก็จะอาจหักได้ ถ้าโอนอ่อนยอมให้ได้หรือประนีประนอมได้ ก็ควรที่จะทำนะครับ เพราะจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่ทำให้ผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ จะพบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นไปด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ พี่น้องชาวราศีเมษทุกๆท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ของดวงในสัปดาห์นี้ หากท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ ส่วนดวงในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดดวงในสัปดาห์หน้ากัน ส่วนสัปดาห์นี้ผมขอลาทุกๆท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ